มาต่อกันที่ของมันต้องมีค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่าถ้าใครได้เห็นนะ เป็นต้องอยากได้แน่นอนจ้ะทุกคนจ๋ากับเสื้อผ้า New Collection from ซี เอ็น พี ค่ะ กับ Collection ลายใหม่ก่อนสิ้นปี ทุกคนจ๋านี่เลยของท่าน ซี อี โอ ค่ะ ป๊ายปายโอริโอ
โอ
เอ้ อบอกเลยว่าทุกตัวสวยจริงๆ น่าอยากได้มากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะเพิ่งจะปล่อยเรียกว่าเป็นสินค้าเป็นรหัสออกมาให้ทุกคนเนี่ยได้แบบเออได้ F กันซี
อ่า
เอฟ กันใดๆกันไปนะคะทุกคนค่ะ ก็ไล่มาตั้งแต่มีตั้งแต่มีเสื้อฮู้ดแขนยาวที่บอกไปแม่เมื่อวานน่ะโอ้โห
ครับ
สวยมากนะคะ ก็มีสี่สีสามลายค่ะทุกคนจ๋าเท่านั้นยังไม่พอนะแล้วยังจะมีเสื้อฮู้ดแขนสั้นอีกทุกคน
อืม
สวยๆแบบนี้เลย ส่วนตัวนี้ค่ะก็จะเป็นเสื้อยืดสกรีนลายกราฟิกค่ะทุกคนค่ะ ราคาบอกเลยว่าย่อมเยาจับต้องได้ อย่างตัวเนี้ยราคาคือดีงามนะแม่ เท่าไหร่ทาย
ต้องเชื่อว่าดีงามอย่างแน่นอน
เออ มีคนแอบดูสคริปต์ฉัน
แต่อ่ะเราอยากได้แล้วว่าเท่าไหร่นะ
สองร้อยยี่สิบทุกคนค่ะ
โอ้
โอ้ลายนี้นะไม่ธรรมดาเลยนะคะ ทุกคนค่ะ สวยๆไหมแม่ลายเขาเป็นแบบกราฟิกแบบเท่ๆ
สวยมาก
เก๋ๆนะคะ ทุกคนค่ะ หรือว่าฮงฮูดอะไรใด ๆ อย่างที่บอกช่วงนี้ เริ่มหน้าหนาวแล้วใครไปเที่ยวดอย
อืม
โอ้โหในแบบหล่อมาก สีแดงก็คือขับผิวมากเวอร์เวอร์ทุกคนแล้วดู background ข้างหลังสวยปะ background ข้างหลังค่ะทุกคนค่ะจะเป็นส่วนหนึ่งของปฏิทินในปีหน้าด้วย
โอ้
เออ มีหลากหลายไหมจ๊ะแม่
หลากหลายมากจริง
หลากหลายจริง ๆ นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วน้องไม่ได้มีแค่เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรใด ๆ นะ มีของอีกเยอะแยะมากมายเลย หมวกก็มี
ๆครับ
กระเป๋าก็มีนะคะ
อ่า
ทุกคนค่ะ ชาหมัก
โอ
เออกำไลหางปลาวาฬก็มีนะจ๊ะสร้อยสร้อยคอเป็นตัว
้
ซีแบบโอ้โห ลายแบบเขียวมรกตก็มาค่ะ ทุกคนค่ะ เออ น้ำพริกคางกุ้งนรกอันนี้แม่น่าจะชอบแม่ชอบของแซ่บๆ
อ่า
แม่ต้องมีเออ
เนอะ
แล้วจริงๆอ่ะชุดเสื้อผ้าน้องอะทำให้เราอยากได้มากขึ้นเมื่อได้เห็นน้องลงมือทำด้วยตัวเอง
อ่า
เออ
นี่
นี่น้องก็ตั้งอกตั้งใจมากๆเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะ ในการแบบทำลายเสื้อต่างๆนะจ๊ะทุกคน มีทั้งแบบแปะลายบนเสื้อใช่ไหมเข้าเครื่องอบอะไรใดๆ
อ่า นี่
เป็นไงแม่ เออ
อ่า
รวมไปถึงเขามีการจัดแพ็คแพ็คเองด้วยนะ
โอ
ปิดแบ้บว่าสกอตทงสกอตเทปเองกับมือ เออ นี่นี่คือความตั้งใจจริง ๆ แม่ คือน้องก็เหมือนแบบบอกเลย น้องบอกเลยนะบอกว่าแบบถึงจะรอนานแต่ว่าคุ้มค่าแน่นอน ต้องมีสักตัวไหมปีใหม่นี้ก็คือเดี๋ยวซื้อแจกทีมงานละกันเออ
อ่า
เอาฮูดลูกฮูดอ่ะก็คือได้คนเดี ยวเออแต่ถ้าเสื้อยืดได้ทุกคน
เออ
<laughs> อุดหนุนน้อง อุดหนุนน้องนะคะ ทุกคนค่ะก็มีหลากหลายไซส์ด้วยนะ ทุกคนไปดูกันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าคุณช้าแล้วก็จะหมดนะแม่
อ่าต้องรีบนะ
อดได้นะ ต้องรีบจริงๆทุกคน แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นถ้าคุณซื้อสินค้าของร้านนี้ ซื้อสินค้าจากทาง ซี เอ็น พี แล้วแล้วก็บอกเลยว่าคุณได้ของที่แบบถูกต้องตามลิขสิทธิ์แน่นอนนะคะ เพราะว่าน้องก็ได้มีการแบบทางค่ายก็ได้มีการออกมาแบบอ่าประกาศแล้วนะเขาบอกว่าประกาศสำคัญสินค้าของ CNPEntertainment ได้รับลิขสิทธิ์มาอย่างถูกต้องเพื่อการดำเนินธุรกิจในเชิงพาณิชย์ทุกประเภท ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนสินค้าของเราด้วยดีเสมอมา
อื
นี่
ม
นอกจากจะได้ของสวยๆแล้วยังได้ของที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์อะไรใดๆทุกอย่างเลยค่ะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากกันไว้ด้วยนะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับ ซี เอ็น พี เพราะน้องบอกเลยว่าโหจริงๆก็เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบจากความคิดของน้องด้วยนะแม่นะ เออ
โอ้หมดเร็วมาก
เห็นไหม บอกแล้วคุณขามันจะ F ไม่ทันเด้อถ้าเห็นปุ๊บอะคุณต้องรีบ ซี เอฟ เลย เพราะว่าของหมดเร็วจริงๆต้อง
ต้อง pre-order
pre-order แล้วเอาสิ ไม่ทันแน่ๆ แม่เอ๋ย บอลหนอเอ็นดู
แสดงว่าต้อง pre-order แล้วนะตอนเนี้ย
ใช่ ต้อง pre-order แล้วค่ะทุกคนค่ะ แล้วแต่ละรายก็คือ โอ้โห สวยงามมากๆ ดีงามมากๆ อืม ขออ่านหน่อย ของหมดแล้ว
อ่าแต่ว่าถ้าใครที่ได้ไปแล้วนี่คือแบบว่าเขาเรียกว่าดีใจได้เลยนะเออ
ใช่ ยินดีด้วยจริงๆ เพราะว่าสินค้าดีมีคุณภาพที่สำคัญ ราคามิตรภาพ ราคาย่อมเยาจับต้องได้แน่นอนค่ะทุกคนค่ะ เออ เสื้อฮูดเนี่ย สวยแม่
เหมาะนะกับช่วงที่บอกว่าตอนนี้เป็นเทศกาลแบบว่าหน้านงหน้าหนาวแต่ว่าของก็คือต้อง
เออ
pre-order แล้วว่า
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วแบบ
แต่ว่าเราต้องถึงจะ pre-order เราก็รอได้เออ
เออเออ รอได้ เพราะของมันต้องมีจริงๆ
ใช
คุณจะไม่ตกเทรนด์แน่นอน
่
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าเขาออก Collection ใหม่ขึ้นมานะแม่เราก็ต้องมีแบบทุกสิ่งทุกอย่างนะจ๊ะ
อื ม
เอาไปใส่เป็นเสื้อคงเสื้อคู่
เออ
เราก็หวังว่าแบบบนคอนเสิร์ตเราจะได้เห็นแบบเสื้อคู่ของทั้งคู่ใส่ด้วยกันอ่า
อื ม อ่า
คู่ไหน
คือของ
ไม่แต่จริงๆอ่ะทุกคนอันนี้อันนี้แบบพูดเลยเนาะว่าแบบโอ้โหถ้าสมมติว่าน้องปายได้เห็นแฟนๆใส่เสื้อของน้องเนาะแล้วก็มองลงไปแบบโอ้โห
อ่ามาดูคอนเสิร์ตนะ
ใช่ไหมแม่มันก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ทุกทุกอย่างอย่างที่บอกไปน้องตั้งใจมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วฝากพี่ๆด้วยนะคะ
Okay.